โค้ชครับโค้ช
แซ่บหลังกองมาแล้วมาแล้ววันนี้เราขอพาทุกท่านมาที่กองละครเรื่องมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าละคร comedy สนุกสนุกกับฉากของวันนี้ที่เป็นฉากการซ้อมมวยกันของอาจารย์ขอนตอกศอกเพชฌฆาตที่รับบทโดยพี่เขาค้อแกแล็คซี่กับภาคลูกศิษย์ที่รับบทโดยหนุ่มอะตอมในฉากนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน
โอ้ โหลานทั้งตัวเลย โอ้โหต้องทำแบบนี้เฮ้ยโอ้ ฮับนี่นี่ฮับเออเออเออฮับเออเออนั่นแหละ ฮับเออ ฮับฮับเออนี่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 โอ้ย เออ
เสียงดังฟังชัดมากๆเจ็บไหมล่ะครับหนุ่มอะตอม
เจ็บมากครับ
Action
ชับเออเออเฮ้ยเอออันนี้ ชับ
โอ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า
And action
โอ้ย โค้ช เป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้โอ้ โอ้ โอ
เฮ้ย้ เลือด
โอ้ย
โค้ชครับโค้ช
ค่ะจ้า
แล้วเรามาต่อกันที่ฉากต่อมาของวันนี้กับฉากที่นักแสดงของเราต้องเหนื่อยกันมากๆกับฉากที่คุณตำรวจเมทัศน์น้องชายของพระเอกที่รับบทโดยดุมปอ อรรณพต้องวิ่งตามจับหนุ่มอะตอมที่เป็นคนร้ายในเรื่อง
เฮ้ยจ้าตามไม่ได้ไป ครับหยุดเฮ้ยหยุด
เอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งฟิตฟิตแบบนี้อีกห้าเทคก็สบายใช่ไหมครับหนุ่มปอ
พอแล้ว เล่นอะไรหลายรอบเล่นอะไรหลายรอบ
จับตัวได้แล้ว ไหนยา
กูเป็นตำรวจ
อ๋อ
ตำรวจอยู่นี่นี่โจรอยู่นี่
<laughs> หนุ่มอะตอมเห็นหนุ่มปอเหนื่อยหน่อยจะเปลี่ยนเป็นตำรวจเองเลยล่ะครับและไหนๆก็วิ่งกันจนได้เหงื่อกันแล้วไปต่อกันกับฉากที่ยังคงต้องวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งตามจับกันเหมือนเดิม
มองไงดีมอง
สภาพไม่ไหวแล้ว พี่ปอสภาพไม่ไหวแล้วพี่
เปล่าครับไม่เหนื่อย
และเมื่อแสดงเสร็จแล้วงานนี้ก็ต้องผ่อนคลายกันหน่อยใช่ไหมครับหนุ่มปอ
สุดยอดครับ พี่ยศ ดูแลทุกคนดีมากครับ
ดูแลคนในกองดีที่สุดก็พี่คนนี้แหละครับทุกคน
นี่เห็นไหมเวลาคุยกับพี่ยศต้องคุยเป็นภาษามือนะครับอันนี้คือขอบคุณอันนี้คือผมรักเขานี่ผมรักคุณ <laughs> นี่ออกเสียงไม่ได้อ่านปากนัชชานะครับ
และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนของความสนุกของแซบหลังกอง คุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่องมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลาหกโมงเย็นที่ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ด
รักปากถามจริงอะ
เนี่ยเรื่องใจฉันจริงจัง
เอาใจเธอมามาวาง แล้วมารักกัน